ผมชื่อพงษ์นรินทร์สุนทรเจริญ ตำแหน่งที่ตั้งสวนก็อยู่ที่หมู่ 12 ตำบลนายอาม อำเภอนายอาม จันทบุรีครับ มันเป็นที่มาตั้งแต่รุ่นพ่อนะ เมื่อก่อนนี้ก็เป็นสวนผสม มีทั้งพริกไทย มีทั้งทุเรียน มีทั้งยาง แล้วก็ปลูกหลายอย่าง จนกระทั่งมาถึงรุ่นผมนี่ก็เพิ่งเริ่มมาปรับปรุงใหม่ เมื่อสักประมาณ 5 ปี 10 ปีเนี่ยเพิ่งปรับปรุงใหม่เป็นแปลงๆไป พอ 5 ปีให้หลังมานี่ก็เริ่มปรับเป็นทุเรียนทั้งหมดนะ เริ่มปรับเริ่มจูนใหม่ก็ทำกันใหม่ ทั้งสวน มันเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะ แล้วก็ให้ผลผลิตที่เข้าตลาดได้ก่อนหมอนอะไรแบบนี้ เพราะว่าผมเคยชินกับหมอนกับชะนีที่ตอนตลาดตายเนี่ยมันขายแล้วมันเสียอารมณ์มันเสียความรู้สึกก็เลยหนีมาปลูกทุเรียนทางเลือกที่ผลผลิตมันออกก่อนดีกว่า มันก็เป็นพันธุ์เบาที่มันจะออกขายก็คงจะพร้อมๆกับกระดุม แล้วก็ปิดคือจริงๆแล้วมันก็ต้องเริ่มด้วยกระดุมมูซันคิงพวงมณีแล้วถึงหมอนทองถึงจะออก มันเป็นทางเลือกที่ว่าเข้าตลาดได้ก่อน น่าจะเป็นทางเลือกที่มาก่อน เป็นจุดแรกเป็นประเด็นแรกประเด็นที่2ก็คือความแข็งแรงทนทานของต้น แต่ว่าเท่าที่ปลูกดูปลูกมาร่วมๆ4 ปีนี่ก็เห็นว่าการเจริญเติบโต ผมว่ามันจะดีกว่าหมอนด้วยซ้ำจะไวกว่าหมอนต้นจะโตกว่า
ทีนี้แล้วตอนนี้ทุเรียนมูซังคิงของเรานี่มีกี่ต้นคะ
เฉพาะแปลงนี้มันก็มีประมาณสัก 700-800 ได้แล้ว แต่ว่าจะเป็นต้นคู่ซะเยอะ ต้นเดี่ยวมีไม่มาก
ทำไมเราถึงเลือกปลูกต้นคู่คะ
จริงๆแล้วผมก็ดูศึกษาจากงานวิจัยของคุณธีรพัฒน์อุ่นใจเขาบ้างเหมือนกันนะ แล้วก็ไปดูสวนพักพวกที่ปลูกกัน ก็ได้ความรู้มาว่าการปลูกต้นคู่เนี่ยหนึ่งรากมันจะประสานกัน ถ้าเราปลูกไม่ห่างเกิน คือระยะห่างตั้งแต่ 80 เซนต่อ1โคกหรือว่า 1 หลุมเนี่ยนะระยะห่างตั้งแต่ 80 เซนจนกระทั่งถึง 120 เซนไม่เกินนั้น มันก็จะทำให้รากเนี่ยสานกันพึ่งพากันทางด้านของการโดนภัยพายุโดนลมอะไรแบบนี้ มันจะทำให้ความมั่นคงของต้นดีกว่า แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือต่างต้นต่างหากินในหลุมเดียวกัน ในโคนเดียวโคนใกล้ๆกันในโคกเดียวกันเอางี้ดีกว่า มันก็จะทำให้กำลังของต้นเนี่ยดีกว่าปลูกต้นเดี่ยว ก็สังเกตว่าบางต้นเนี่ยจะตายเนี่ยพอเอาต้นอื่นไปแซมปั๊บเนี่ยจะโตแข่งกัน มันเป็นแบบนั้นครับ อันนี้เท่าที่ประสบการณ์ที่ทำมา แต่ก็ผมคิดว่ากำลังต้นก็จะดีนะ เพราะว่าแทนที่จะไว้ลูกต้นละ100ลูกเนี้ยถ้าเราปลูกเป็นต้นคู่เราก็อาจจะไว้สักต้นละ70พอ ซึ่ง2ต้นคู่ในโคกเดียวกันมันก็จะได้70คูณ2ได้140มันก็จะมากกว่า100อยู่ดีอ่ะแล้วกำลังต้นแทนที่จะรับต้นละ100ก็เหลือสัก70ต้นกำลังก็จะดีกว่ากำลังในการส่งสารอาหารผ่านหลอดขึ้นไปเลี้ยงลูกน้ำเลี้ยงเขาก็น่าจะสร้างความแข็งแรงให้กับต้นให้อยู่ทนกว่า ไอการที่จะไปไว้ลูกแล้วก็เคี่ยวเข็นให้เขาออกลูกให้เราเยอะๆโดยบำรุงไม่ถึงเนี่ยโอกาสโทรมเขามีมากก็เหตุผลนี้เคยทำมาตั้งแต่หมอนทองแล้วก็เลยมาทดลองปลูกกับมูซันคิงเป็นต้นคู่ แล้วก็ประหยัดเรื่องพื้นที่ด้วย สูตรผมจะไม่เหมือนใครเพราะว่าผมจะปลูกระยะไม่เหมือนชาวบ้านเขา
โอเค
ก็มีบางแปลงที่เอาระยะของ GKP นะที่แนะนำมาที่8x6 แต่หลังๆมานี่ผมจะปลูก 9x8 บ้างหรือว่า 9x7 แต่หลักๆเนี่ยหลังๆมาเนี่ย 2-3 ปีให้หลังมาเนี่ยจะเอาระยะที่9เมตรคูณ7เมตรซะมากกว่า 9x7 พอเป็นต้นคู่ปั๊บเนี่ยระยะห่างของต้นคู่เนี่ยมันก็จะมีอยู่ประมาณเมตร10ถึงเมตร20มันก็จะทำให้เหลือประมาณโตแล้วมันก็จะเหลือประมาณ 8x7 อยู่ดีๆแหละเป็นระยะแถว8ระยะวางต้น7คือการปลูกต้นคู่อย่างสมมุติว่าเราจัดแถวทิศทางตะวันออกตะวันตกเนี้ยเราก็จะปลูกเหนือใต้เป็นหลัก เป็นแถวคู่กันไปซึ่งทำให้ช่องไฟของระหว่างต้นเนี่ยผมก็ว่ามันใช้ได้มันพอดีเพราะว่าผมเคยปลูกหมอน 7x7 มาแล้วพอระยะสัก 4-5 ปีเนี่ยมันก็ติดกันละชนกันละทำให้ช่องว่างที่จะให้ลมผ่านเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีมันทึบเกินไปหน่อย ไอ้ด้วยความที่ทึบเกินไปหน่อยเนี่ยมันก็เป็นที่มาของการสั่งสมเชื้อโรคเชื้อราสารพัด เพราะลมไม่โกรกมันทึบเกินไปเพราะฉะนั้นปลูกระยะชิดมากเกินไปก็ใช่ว่าจะดีนะ ต้องมีทิศทางลมให้เขาด้วยให้โปร่ง
ปัจจุบันนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะต้นทุเรียนเรา
ก็ถ้าเป็นมูซันคิงมันก็มีระยะประมาณ47 46 47 เดือนก็เกือบ4 ปีนะ มีอยู่แปลงหนึ่งก็ประมาณ150
ใช่
150คูณ2ก็300แต่เรานับ150ก็แล้วกันแล้วก็มีระยะ3ปีก็อยู่3ปีอยู่มีอยู่ประมาณ60กว่าต้น
ต้น
แล้วก็ระยะ2ปีระยะ2ปีนี่เรา300แล้วปีล่าสุดเมื่อปีที่แล้วที่ผ่านมานี่ก็ปลูกลงไปในแปลงนี้ก็ปลูกลงไปอีกประมาณ300ต้น
โอ้โห
รวมๆแล้ว
รวมๆแล้วก็ 700-800 เข้าไปแล้วมั้ง
รวมๆทั้งหมดเหรอครับ
รวมทั้งหมดทั้งหมอนทองด้วยอะไรด้วยก็รวมๆ 2,000 นะ 2,000 กว่าสิ
แล้วอย่างมูกับหมอนเนี่ยมูนี่ทนโรคกับหมอนอย่างที่เขาว่าไหมคะ
ถามว่าทนกว่าหมอนไหมผมก็ว่ามันแกร่งกว่าหมอนบ้างนะแต่ก็ไม่ 100% ไม่ถึงกับขนาดไม่มีโรคเลยก็มีครับผมปลูกบูเนี่ยปลูกมาเป็นพันเนี่ยมันก็มีตายบ้างก็มีอ่ะมันมีอ่ะแต่ส่วนมากที่ต้องระวังก็คือบูอายุที่ยังไม่ครบปีเขาจะเป็นไปก็ช่วงนั้นแต่ก็เคยมีนะต้นปลูก3ปีแล้วก็ยืนตายทั้ง2ต้นคู่ก็มีแล้วมีให้เห็นบ้างแต่ก็น้อยเทียบเปอร์เซ็นต์แล้ว ไม่เท่าไหร่เทียบเปอร์เซ็นต์แล้วอยู่ประมาณที่ 2-3% อะไรแบบนี้ซึ่งมันเป็นปกติมันเป็นเรื่องปกติถามว่าไอ้เรื่องไอ้โรคที่จะต้องเฝ้าระวังเนี่ยผมว่ามันน้อยกว่าหมอนเพราะหมอนเนี่ยมันหลายหลายโรคที่ทำหมอนมาเนี่ยมันเดี๋ยวทั้งใบติดบ้างอะไรบ้างแต่มูใบติดไม่ค่อยจะมี โรคใบติด ซึ่งเป็นเชื้อราชนิดหนึ่ง ผมเคย วุ่นทำอีกแปลงหนึ่งให้น้ำไม่เป็นเวลาซึ่งถ้าเป็นหมอนนี่หมอนแย่แน่เพราะให้น้ำไม่ตรงเวลาเขาเนี่ยแต่มูเฉยๆมูเฉยๆขาดน้ำบ้าง ตอนทำแรกๆเนี่ยทำมูแรกๆเนี่ยขาดน้ำบ้างให้น้ำเกินไปบ้างอะไรแบบนี้ถ้าเป็นหมอนนี่ไม่ค่อยจะดีนะแต่มูเขาเฉยๆเขาอยู่ได้ ฝ่าจะได้ทำสารก็ประมาณปลายสิงหาหรือต้นกันยาเนี่ยเขาจะอายุประมาณ47เดือนก็เกือบ4ปี
อ๋อเกือบ
47เดือน48เดือนก็เกือบ4ปี
เกือบ
ก็จะเริ่มทำชุดแรกที่ว่ามีอยู่ประมาณ150เนี่ย
จัดการยังไงบ้างก่อนที่จะทำ
มันต้องเริ่มตั้งแต่เก็บผลผลิตเสร็จอันนี้ยกตัวอย่างเป็นหมอนทองนะเพราะว่ามูซันคิงนี่ก็จะทำแนวเดียวกับหมอนทองเนี่ยคล้ายๆแต่อาจจะไม่เหมือนนักก็พอเก็บผลผลิตเสร็จเนี่ยเราก็ต้องเริ่มแต่งกิ่งก่อนถ้าเป็นไปได้นะแต่งกิ่งก่อนเพื่อเอากิ่งที่มันแห้งหรือว่ายอดแห้งแล้วออกกิ่งที่เราไม่ต้องการเอาออก
อ่า
เหลือไว้เฉพาะกิ่งประธาน กิ่งรองประธานอะไรแบบนี้เพื่อกำลังต้น ที่เขาจะส่งน้ำเลี้ยงได้ทั่วถึงกิ่งใหม่เท่านั้นน้ำเลี้ยงจะไปได้ดีกว่าแต่ว่ากิ่งใหม่มันก็ยังเล็กบางทีเนี่ยเราก็เอาไว้สำหรับยอดแต่ว่ากิ่งด้านล่างก็สมควรจะ ก็ไม่น่าจะเกิน30กิ่งส่วนมากก็จะถ้าแต่งกันขาดจริงๆเนี่ยก็จะอยู่ที่25กิ่งเท่านั้นต่อต้น
อ๋อต่อต้นนะ
แต่ส่วนมากผมเองก็เหมือนกันคือคนปลูกเองทำเองเนี่ยบางทีมันก็เสียดาย
อืม
ก็จะเหลือไว้มากหน่อย30 40อะไรแบบนี้เพราะบางต้นเนี่ยมันถึง40กิ่งก็มีถ้าต้นได้ระยะสัก4ปี5ปีเนี่ยนะเราก็จะไว้ประมาณ25กิ่ง30กิ่งกิ่งเล็กๆก็เลือกเอาออกไปเพราะกิ่งเล็กๆเนี่ยถ้าเราเอาไว้เนี่ยไม่เกินปีเขาก็จะทิ้งกิ่งอยู่ดี เพราะฉะนั้นเราก็ ตัดออกซะก่อนตกแต่งสมัยเพื่อให้กำลังเขาดีขึ้นในการส่ง ท่อน้ำเลี้ยง ส่งสารอาหารไปบำรุงต้น แล้วก็จะทำให้กิ่งเนี่ยไอ้กิ่งที่ยังเหลืออยู่เนี่ยมันอวบขึ้นใหญ่ขึ้นเพราะทุเรียนออกลูกที่กิ่งการทำดอกก็จะได้ง่ายขึ้นเพราะการสะสมอาหารเขาไม่ได้สะสมที่ใบเขาก็สะสมที่ใต้ท้องกิ่ง
ใต้ท้องกิ่งครับ
เพราะฉะนั้นมันตรงนี้ต้องดูแลถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าแต่งไม่ทันบางสวนแต่งไม่ทันสวนผมเองเนี่ยผมก็ยังแต่งไม่ทันเนี่ยมาจน บัดนี้แล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยกรกฎาแล้วกลางกรกฎา20กว่าแล้ว21แล้ว21กรกฎาผมยังแต่งกิ่งได้ไม่เสร็จเลยแต่งได้เป็นบางโซนเท่านั้นเองซึ่งถ้าไม่ทันจริงๆก็จะไปตกแต่งกันอีกทีหลังจากที่แต่ก็แต่งมากไม่ได้นะหลังจากโฉบสารได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง
20 อ่า อ๋อแต่งเล็กๆน้อย
แต่งเล็กๆน้อยๆได้ถึงตอนนั้น ถึงตอนนั้น
อืม
เพราะว่าจะได้บังคับน้ำเลี้ยงให้เขาไม่ได้เอาไปเลี้ยงไอ้ตัวที่ไม่ได้เป็นประโยชน์กับเราอ่ะต้องไปเลี้ยงกิ่งใหญ่เท่านั้นเพราะกิ่งใหญ่กิ่งประธานอะไรพวกนี้เขาให้ลูก
แต่นี้เรื่องของการใส่ปุ๋ยเรื่องการบำรุงต้นให้สมบูรณ์อย่างนี้ทำยังไงบ้างครับ
อ๋อ ก็ต้องเริ่มบำรุงตั้งแต่ปุ๋ยส่วนมากจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์หรือว่าอินทรีย์เคมีก็ได้ที่ผมใช้อยู่ผมก็ใช้อินทรีย์เคมีก็ตั้งบำรุงตั้งแต่เริ่ม เก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จบำรุงเขาก่อนตกแต่งก่อนแต่งกิ่ง
อ๋อ อ่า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 
ก่อนแต่งกิ่งด้วยซ้ำก็จะประมาณสักอย่างสวนผมนี่ผมก็ประมาณสักรอบละ20วันรอบอ่ะ
20 วันรอบ
ก็สังเกตใบเป็นหลักรอบหนึ่งแล้วแต่ถ้าต้นเล็กหน่อยก็ประมาณสักครึ่งกิโล
อ๋อ
ต้นระยะ 2-3 ปีเนี่ยก็ประมาณครึ่งกิโลเท่านั้นน่ะ
ครับ
เพื่อจะ บำรุงต้นให้เขากระเตื้องขึ้นมาให้ไวให้ฟื้นเพราะการเลี้ยงลูกเนี่ยเขาโทรมมาก หมอนทองบางต้นเนี่ยเลี้ยงลูกกว่าจะตัดผลผลิตเสร็จเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จเนี่ยบางต้นเหลือใบ ไม่ถึง 30%
อ่าครับ
เขาจะโทรมมากต้องบำรุงเขารีบบำรุงเลยแล้วค่อยตกแต่งตามมา ช่วงทำใบนี่ผมจะใช้พวกอินทรีย์เคมีครับอินทรีย์เคมีตัวหน้าสูงตัวหน้าสูงตัวกลางจะต่ำหน่อยตัวท้ายก็ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงไม่ต้องสูงมากอินทรีย์เคมีเป็นหลักถ้าทำได้ตามนี้ต้นเขาก็จะฟื้นไวครับแต่ว่าถ้าบำรุงอย่างเดียวโดยไม่ตกแต่งกิ่งที่หมดอายุ หรือว่ากิ่งที่เราไม่ต้องการเนี่ยเรายังเอาไว้อยู่เนี่ยเขาก็ฟื้นช้าหน่อย
มันจะต้องทำสักกี่ชุดใบอะครับถึงจะเริ่มทำสารได้
ส่วนมากเนี่ยนะตามหลักการจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะให้ดีเนี่ยเขาก็จะทำกันที่3ชุดใบแต่ผมคิดว่า2ชุดใบก็น่าจะพอแล้วชุดใบหนึ่งก็จะตกประมาณ48-49 วันต่อ1รอบ1รอบชุดใบตีซะว่าใกล้ๆ2เดือนแหละก็2ชุดใบก็น่าจะพอใบชุด2เริ่มเพสลาด ใบได้สักก่อนที่จะใบแก่เต็มที่ก็คือเต็มร้อยเนี่ยได้สัก 70% 60-70% เนี่ยผมก็ว่าเริ่มโฉบสาดได้แล้ว
อ่า
สำหรับใบชุด2เนี่ย
ครับ
นี่ของผมก็รออีกใบหนึ่ง เนี่ยวันนี้จะสิ้นกรกฎาอยู่แล้วอยากจะรออีกใบเพราะว่าทำไม่ทันแล้วฝนมันลงเยอะ
อ๋อ
ช่วงนี้
อ๋อ
ฝนเยอะแล้วก็ใบมันเริ่มตันน่ะเพราะฉะนั้นรออีกชุดใบหนึ่ง
จะน่าจะได้
น่าจะเป็นสิงหาช่วงปลายๆสักหน่อย
ครับ
ปลายสิงหาก็น่าจะเริ่มทำสารได้
ปีนี้คาดจะทำสักกี่ต้นนะครับที่จุดมูซังคิงปีแรกนะ
คิดว่าน่าจะถึง200นะ
อ๋อ
น่าจะถึง200เพราะว่าไอ้ชุดใกล้4ปีนั่นน่ะจะครบ4ปีอยู่เดือน2เดือนเนี้ยก็จะทั้งชุดก็ประมาณ150ต้นแล้วก็มีต้น3ปีต้นจะถึง3ปีนี่ก็อีกประมาณ60ต้นส่วนต้น2ปีของผมเนี่ยอย่างข้างหลังเนี่ยต้น2ปีนี่ก็คงจะเลือกทำได้บ้างเพราะถึงตอนถึงเดือนที่เราทำสารเนี่ยอายุเขาคงจะ อยู่ที่ประมาณ 27-28 เดือนก็น่าจะเลือกต้นทำได้